ลองโควิดเนี่ยคืออย่างที่คุณหมอบอกถ้าไม่เป็นเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถที่จะ ในการที่จะป้องกันตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ไม่เป็นแต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าหลังจากหายแล้วมันจะมีอะไรตามมาอีกไหมโดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก
ค่ะ
นี่ถือว่าสำคัญนะเพราะว่าอาการลองโควิดอย่างหนึ่งที่คุณหมอบอกว่าน่าเป็นห่วงคือถ้าเกิดว่าเด็กติดโควิดเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเกิดการพัฒนาช้าได้นะครับในอาการของลองโควิดที่จะตามมาเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อไม่ให้เสี่ยงการป้องกันตนเองน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเรื่องนี้คุณหมอธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็กล่าวถึงสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 ในเด็กที่ตอนนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ ดูข้อมูลกัน 1 มกราคมจนถึง 20 พฤษภาคมเนี่ยก็พบว่าเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า 1 ปีมีอัตราป่วยและก็ติดเชื้อสูงสุดครับซึ่งมากกว่าในทุกกลุ่มอายุเลยนะครับก็คือว่า 1,581 รายต่อประชากรแสนรายครับตามมาด้วยผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไป 647 รายต่อประชากรแสนรายโดยเฉพาะเด็กที่มีโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรงหรือเสียชีวิตสำหรับผู้ปกครองบางท่านครับที่อาจกังวลเรื่องของผลข้างเคียงโดยเฉพาะเขาบอกว่ามีการเผยแพร่ข่าวบิดเบือนในเรื่องของข่าวปลอมถึงอาการผลข้างเคียงผลกระทบต่างๆจากการฉีดวัคซีนเนี่ยทำให้ผู้ปกครองหลายท่าน ไม่มั่นใจขาดความเชื่อมั่นแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะจะเอาบุตรหลานของตัวเองไปฉีดวัคซีนดีไหมอันนี้คุณหมอก็ย้ำเตือนว่าอย่าไปเชื่อในเรื่องของข่าวปลอมและข่าวลือแบบนั้นกรมควบคุมโรคยืนยันนะครับว่า
ค่ะ
จากการติดตามข้อมูลอาการไม่พึงประสงค์ในเด็กไทยที่ได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปหลายล้านโดสเนี่ยพบว่าวัคซีนครับมีความปลอดภัยสูงโดยเฉพาะในเด็กเล็กที่จะพบผลข้างเคียงน้อยกว่าเด็กโตเช่นไม่ว่าเรื่องของอาการไข้อ่อนเพลียนาน 1-2 วันนะครับแต่ทั้งหมดไม่มีอาการรุนแรงและก็ไม่เป็นอันตรายด้วยครับ
ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวก็ถือว่าสอดคล้องนะคะกับข้อมูลจากต่างประเทศที่ได้มีการติดตามอาการไม่พึงประสงค์ในเด็กที่ฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า100 ล้านโดสด้วยกันซึ่งก็พบว่าวัคซีนนั้นมีความปลอดภัยในระดับสูงเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองควรพาเด็กเข้าฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะพร้อมกับเรื่องของวัคซีนพื้นฐานตามช่วงอายุในเวลาเดียวกันที่สถานพยาบาลทั่วประเทศทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในการรับบริการวัคซีนของประชาชนทุกหน่วยบริการก็สามารถเปิดฉีดวัคซีนได้เลยค่ะโดยที่ไม่ต้องรอเด็กครบจำนวนโดสของวัคซีนแต่ละขวดด้วยอีกคุณหมอท่านหนึ่งที่มาให้คำยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนในเด็กก็คือแพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจนะคะกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลคือคุณหมอก็กล่าวเสริมเพิ่มเติมบอกว่าวัคซีนโควิด -19 มีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อได้ไม่สมบูรณ์คือประมาณ 10% ในช่วงของ 4 เดือนแรกค่ะ และการฉีดเพื่อป้องกันสายพันธุ์กลายพันธุ์ควรฉีดอย่างน้อยก็คือ 3 เข็มด้วยกัน จากนั้นประสิทธิภาพในการป้องกันโรคเนี่ยมันก็จะลดลง แต่ว่ายังสามารถป้องกันความรุนแรงได้ดียาวนานทีเดียว คือหากติดเชื้ออาการจะไม่หนัก แล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตในประชากรได้จริงค่ะ วัคซีนเองก็ยังช่วยลดการเกิดภาวะลองโควิดนะคะ ซึ่งทำให้อ่อนเพลียหลังจากเป็นโควิด -19 ได้ด้วย และที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเด็กก็คือ มันสามารถที่จะลดภาวะโรคมิสซีค่ะ เป็นลักษณะการอักเสบรุนแรงในเด็กเนี่ยได้มากกว่า 90% ทีเดียว แล้วก็ในช่วงที่มีการระบาดระลอกนี้ก็พบเด็กๆเนี่ยติดเชื้อค่อนข้างมากด้วย ปัจจัยส่วนใหญ่ก็คือเปิดเทอมกันแล้วนั่นเอง
ครับ
เด็กๆก็ได้มีโอกาสเจอกันเพื่อนกันอะไร
ฮะ
ถึงแม้จะใส่หน้ากากบางครั้งมันก็เผลอลืมกันเด็กๆเขาเล่นกันนะคะ
เด็กอ่ะ ใช่คือจริงๆแล้วมีผู้ปกครองหลายบ้านก็บอกเหมือนกันนะว่า
ค่ะ
ติดเนี่ยติดมาจากลูกนะลูกออกมาจากโรงเรียน
ใช่ ค่ะ แล้วก็มีเด็กหลายคนทีเดียวที่ต้องบอกว่า
ฮะ
ติดเชื้อซ้ำสองนะเพราะว่าเปิดเทอมเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ไม่ใช่อะไรหลานที่บ้านเองค่ะ ตัวเล็กตัวน้อย ติดเชื้ออีกแล้วบอกติดจากที่ไหนก็คือที่โรงเรียน
ฮะ
เพราะว่าเด็กๆหลายๆคนอยู่ร่วมกันนั่นเอง
ครับ
นะคะ คือทีนี้ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยเด็กก็ไม่อาจจะไม่ได้ฉีดวัคซีนมาก่อนด้วย และเด็กบางคนเนี่ยมีอาการหนักขึ้น เพราะว่าติดเชื้อไวรัสตัวอื่นร่วมด้วย และเมื่อมีเด็กๆเป็นมากขึ้นก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของอาการลองโควิดเนี่ยมากขึ้นด้วยนะคะ
คือแล้วบางทีเนี่ยเด็กพอติดแล้วเนี่ยอาการเนี่ยมันต่อเนื่องเป็นเวลานานเหมือนกับคล้ายๆกับว่าเอ๊ะพอหายแล้วสักพักหนึ่งมีคนมาเป็นใหม่เนี่ยที่อยู่รวมกันเยอะๆเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเป็นใหม่มันก็เป็นอีกไงบางทีอาการมันเลยต่อเนื่องยาวนานเด็กบางคนมีอาการปวดหัวเหนื่อยอ่อนเพลียมีปัญหาการนอนหลับนะครับอาจจะนอนหลับได้ไม่เต็มที่ส่งผลต่ออารมณ์และพัฒนาการและผลการเรียนได้ซึ่งบางคนมีอาการอยู่หลายเดือนนะจึงขอแนะนำให้เด็กทุกคนควรเข้ารับวัคซีนโดยเฉพาะเด็กที่มีโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรงครับและแม้ว่าเด็กหลายคนจะเป็นโควิดมาแล้วยังควรได้รับวัคซีนอีกนะครับเพื่อที่จะเกิดภูมิคุ้มกันลูกผสมที่จะป้องกันการเป็นซ้ำได้อย่างยาวนานอย่างที่ว่าช่วงนี้กิจกรรมต่างๆเราเนี่ยเหมือนกับกลับมาเหมือนไม่เคยมีโควิด
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตนี่ติดกันทุกเดือนเลยนะ
โอ้โห
แล้วก็บางคอนเสิร์ตเนี่ยพยายามจองกันเท่าไหร่เห็นล่าสุดที่ผ่านมานี่นะน้องๆที่สถานีเนี่ยโทรศัพท์5เครื่องนะเพื่อจะจองบัตรคอนเสิร์ต1บัตรไม่ได้อะ
ค่ะ โอ้ ก็ยุค 90 มันกลับมา
อ๋อ
ยุคเรามันยุค 90แล้วก็อัดอั้นกันมานาน
อะ ในสองค่าย RS Grammy ใช่ไหมโอ้โหเห็น
ใช่ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ก็ไมโครอย่างนี้อัศนีวสันต์อะไรประมาณนี้
อ๋อพี่นุ้ย
คอนเสิร์ตมันเยอะจริงๆ ก็คือคุณหมอบอกแล้วว่าก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้ตามปกตินั่นแหละ
ครับ ฮะ
จะใส่ไม่ใส่หน้ากากอนามัย แต่สิ่งที่สำคัญต้องสังเกตอาการตัวเองสักนิดนึง และกลับมาถ้ารู้สึกว่าไม่สบายตรวจ ATK กันสักหน่อย ป้องกันตนเองด้วย ป้องกันคนรอบข้างด้วย อันนี้ถือว่าสำคัญทีเดียว
ครับ
นะคะ